สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการทำงานของคอกกุมารสตาร์ หรือว่าคอกคลอดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เปิดอยู่สามห้องจ้า มันสิมีทั้งเบิดหกห้องเนาะ ห้องละ 14 โตจ้า คือตอนนี้เฮาหาคนก็คือมาประจำตรงนี้นะจ้า ณ ตอนนี้บ่ทันมีคน จิราพรก็รับบทนี้ไปก่อนนะคะ เฮามาเบิ่งกันจ้า อันนี้จะเป็นช่วงเช้าเนาะจ้า หลังจากที่เฮากดหัวอาหารลงแล้ว เฮาก็ไปเก็บขี้หมูมาถิ่มจ้า พอเรียบร้อยเบิดทั้งสามห้องแล้ว เฮาก็ไปทำงานกัน ลักษณะงานในห้องนี้ก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับหมูน้อยนะคะ มื้อนี้เฮามีงานอยู่สองคอกจ้า หมูออกใหม่ ออกมาใหม่เฮาต้องตัดแข้วตัดหางนะคะ ห่าลางแม่ก็ออกลูกมามีแต่โตใหญ่ๆ เด้จ้าพี่น้อง เป็นตาฮักตาฮัก ห่าลางเทื่อก็เทิงเล่นเทิงเฮ็ดไปนำจ้า คันแข้ว หมูน้อยที่ออกมาจากท้องแม่ใหม่ๆ แล้วโตแห้งแล้วนี่ มันสิบ่มีกลิ่นเหม็นเลยเด้จ้าพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็กัดหูกัดหน้า คันแข้วแหมจ้า เบิ่งดูจ้านี่ ออกใหม่ๆ ได้มื้อเดียวเด้นี่ โตบักใหญ่เนาะ คนที่เฮ็ดงานตรงนี้ได้นี่ หลักๆ ก็คือต้องมีใจนะคะ รักสัตว์เนาะ พอเฮาจัดการหมูน้อยเรียบร้อยเบิดแล้ว เฮาก็ฉีดยาแม่ ฉีดยาหลังคลอดนะคะ ก็น่าจะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อ แก้อักเสบ เพราะว่าหมูเวลาออกลูกเสร็จแล้วใหม่ๆ นี่ จะมีอาการอ่อนเพลีย บ่กินข้าวนะคะ ถ้าเฮาบ่ฉีดยาให้ บางโตก็ออกเรียบร้อยเบิด บางโตก็ปัญหาหลายเด้จ้าพี่น้อง แบบว่าออกลูกบ่ได้ ลูกโตใหญ่เกินไปจั่งซี้ เฮาก็ต้องซ่อยเหลือ เพราะว่าหมูส่วนมากจะออกลูกตอนกลางคืนเนาะจ้า คนสิบ่ได้อยู่นำ พอตอนเช้ามาบางโตก็รกอิหยังออกเบิดแล้วนี่ ก็คือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้เฮารู้ว่าเขาออกลูกได้เบิดแล้วเด้อ แต่ว่าบางโตรกบ่ออกนี่ก็แสดงว่าเอาละเด้อจ้า เริ่มมีปัญหา เฮาต้องจกซ่อย เวลาหมูมีปัญหาจั่งซี้นี่ เฮากังวลเด้จ้า เฮาย้านหมูเขาเป็นหยังเนาะ ถ้าหมูตัวใดออกลูกบ่เบิดนี่ จะมีอาการแบบป่วยเรื้อรังเลยเด้จ้า เพราะว่ามันจะบ่กินข้าวเนาะ จิราพรก็ต้องหาวิธีซ่อยเพื่อสิบ่ให้เกิดปัญหานั้นขึ้น บางตัวออกลูกบ่เบิดก็ขิด มีเด้จ้าพี่น้อง บัดทีนี้จักหน่อยนี่เนาะ ตอนนี้คือหมูมันบ่ทันได้หลายดอกจ้า เฮ็ดสองคนก็สิพอเฮ็ดได้อยู่ แต่มันก็สิเมื่อยแหน่กว่าปกติ
งานเพิ่ม แต่เงินเดือนส่ำเก่า มันก็เมื่อยอยู่เด้จ้า เทิงเมื่อยกายเทิงเมื่อยใจเด้พี่น้อง ทีแรกก็เว้ากันกับเถ้าแก่นั่นแหล้วจ้าพี่น้อง ว่าแม่นสิเฮ็ดกันสองคนได้ซะแหล้ว ลองเบิ่งแล้วมันบ่ได้จ้าพี่น้อง บ่ได้ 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 มันหลายโพด เฮ็ดบ่ทันจ้า เมื่อย เมื่อย เมื่อย
ลูกน้องก็เปลี่ยนคำเว้าใหม่แล้วพี่น้อง ว่าหาคนมาเด้อเจ้า ข้อยเมื่อย ว่าจั่งซี้แหล้ว
แต่ก็บ่มุมเฮาคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ลาวก็บอกให้เฮาหามาคือเก่า คันหาบ่ได้ก็สิรับบทหนักต่อไปจั่งซี้แหล้ว เถ้าแก่ก็เห็นเฮาเฮ็ดได้ก็บ่หัวซาเฮาแหล้ว เฮ็ดได้สิเป็นหยัง เฮ็ดได้ก็เฮ็ดฟ้าวๆ เมื่อยๆ เนาะพี่น้อง